นี่คือพลังอันเร้นลับของดวงดาว ซึ่งได้ถูกปลดปล่อยสู่พื้นผิวโลกเป็นครั้งแรก ที่ทะเลทรายนิวเม็กซิโกของอเมริกา เมื่อเดือนกรกฎาคมปี 1945 เป็นแสงที่เจิดจ้าซะยิ่งกว่าดวงอาทิตย์ และมีพลังมากมายมหาศาลอย่างที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน จนทำให้โรเบิร์ต Oppenheimer เพิ่งรู้ตัวว่าเขาได้เผลอสร้างระเบิดนิวเคลียร์ที่ทรงพลังที่สุดในโลกเข้าให้แล้ว Oppenheimer คือนักฟิสิกส์คนสำคัญและมีอิทธิพลที่สุดในโลก เป็นผู้อยู่เบื้องหลังโครงการลับที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ซึ่งได้ระดมสุดยอดนักวิทยาศาสตร์มากมายนับพันคน มารวมกันสร้างอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในโลก เพื่อหยุดสงครามโลกครั้งที่ 2 แต่สุดท้ายมันกลับกลายเป็นเหมือนดาบสองคมที่สร้างหายนะได้เช่นกัน คลิปนี้เรามาดูกันว่า เขาใช้ความอัจฉริยะเปลี่ยนความอยากรู้อยากเห็น ให้กลายเป็นการสร้างอาวุธที่มีความมหัศจรรย์และทรงพลังที่สุด และเปลี่ยนแปลงโลกไปตลอดกาลได้ยังไง Oppenheimer คือใคร Oppenheimer เกิดในครอบครัวชาวยิวซึ่งมีฐานะดีของอเมริกา มีความอัจฉริยะตั้งแต่เด็ก ชอบอ่านหนังสือ และมีความสนใจในวิทยาศาสตร์อย่างลึกซึ้ง อายุ 18 ได้เข้าเรียนที่ฮาร์วาร์ด แล้วจบด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งในสาขาเคมี โดยใช้เวลาแค่ 3 ปี และเริ่มสนใจด้านฟิสิกส์ทำให้เขาตัดสินใจไปเรียนต่อที่มหาลัยเคมบริดจ์ในอังกฤษ กับอาจารย์ชื่อดัง อย่างเจเจ ทอมสันซึ่งเป็นผู้ค้นพบอิเล็กตรอน ปี 1926 ไปเรียนต่อที่มหาลัยกอตติงตันในเยอรมนี ซึ่งเป็นศูนย์กลางของการปฏิวัติกลศาสตร์ควอนตัม จนทำให้เขาได้ร่วมงานกับนักฟิสิกส์ระดับโลกมากมาย รวมถึงวอร์เนอร์ ไฮเซนเบิร์ก ซึ่งในภายหลังกลายเป็นคู่แข่งคนสำคัญ ที่รับผิดชอบการสร้างระเบิดนิวเคลียร์ของฝั่งนาซีเยอรมัน Oppenheimer จบปริญญาเอกด้วยอายุแค่ 23 ปี แล้วกลับมาเป็นอาจารย์ที่มหาลัย UC Berkeley ของอเมริกาในปี 1929 ซึ่งที่นี่เขาได้สร้างชื่อเสียงอย่างรวดเร็ว ในฐานะนักทฤษฎีฟิสิกส์ ด้วยการตีพิมพ์ผลงานมากมาย เช่น กลศาสตร์ควอนตัมและฟิสิกส์นิวเคลียร์ แถมยังเป็นผู้บุกเบิกในการศึกษาเรื่องหลุมดำด้วย ในขณะที่สงครามครั้งที่ 2 ได้เริ่มก่อตัวขึ้นในยุโรป ทำไมต้องสร้างระเบิดนิวเคลียร์ หลายคนอาจจะเข้าใจผิด คิดว่าอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เป็นคนสร้างระเบิดนิวเคลียร์ ซึ่งจริงๆ แล้วเขาไม่ได้มีส่วนร่วมในโครงการพัฒนาเลยครับ แต่ทฤษฎีสัมพันธภาพอันโด่งดังของไอน์สไตน์คือ E เท่ากับ mc square เป็นสมการที่ช่วยทำให้โลกรู้ว่า แม้สสารซึ่งมีมวลจำนวนน้อยๆ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นพลังมหาศาลได้ เพราะต้องคูณด้วยความเร็วแสงที่เร็วมากถึง 1,000 ล้านกิโลเมตรต่อชั่วโมง แถมยังยกกำลังสองเข้าไปอีก ซึ่งกลายเป็นพื้นฐานสำคัญของการพัฒนาปฏิกิริยานิวเคลียร์ ซึ่งสามารถปลดปล่อยพลังอันมหาศาลในภายหลัง ปี 1938 นักฟิสิกส์ชาวเยอรมัน ออตโต ฮาน ลีซอร์ ไมเนอร์ ฟริช สตาร์ทมัน และออตโต ฟิช ได้ค้นพบว่าสามารถใช้นิวตรอนแบ่งแยกนิวเคลียสออกจากกันได้ และจะทำให้มวลหายไปเล็กน้อย แล้วเปลี่ยนเป็นพลังงานมหาศาลแทน เรียกว่าฟิชชันกลายเป็นการค้นพบครั้งสำคัญของฟิสิกส์นิวเคลียร์ ซึ่งเป็นไปตามทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์เป๊ะ ทำให้ความรู้นี้ถูกแพร่กระจายในกลุ่มนักฟิสิกส์ทั่วโลกอย่างรวดเร็ว ปี 1939 ในช่วงแรกของสงครามโลกครั้งที่ 2 นาซีเยอรมนี ซึ่งผู้นำอย่างฮิตเลอร์ ได้บุกตะลุยยึดประเทศต่างๆในยุโรปได้อย่างรวดเร็ว เพราะมีเทคโนโลยีและอาวุธที่เหนือกว่าคนอื่น จนทำให้นักวิทยาศาสตร์มากมาย ได้ลี้ภัยจากยุโรปหนีไปอยู่อเมริกาแทน ซึ่งเริ่มกลัวว่าฮิตเลอร์จะชุบมือเปิบใช้ความรู้เรื่องฟิชชันไปพัฒนาระเบิดนิวเคลียร์ซึ่งมีพลังทำลายล้างสูงได้สำเร็จก่อนประเทศอื่น และอยากให้อเมริกาชิงตัดหน้าแทน เดือนสิงหาคมปี 1939 ลีโอ ชิลาร์ดซึ่งเป็นนักฟิสิกส์และไอน์สไตน์ร่วมกันเขียนจดหมายเตือนไปยังประธานาธิบดีแฟรงคลิน รูสเวลต์ของอเมริกาทำให้อเมริกาเริ่มก่อตั้งทีมศึกษาและพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ขึ้น แต่ในช่วงแรกยังไม่ค่อยมีความคืบหน้าเท่าไหร่ เพราะเป็นเรื่องที่ยังไม่ได้รับความสนใจ แต่ทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไป เพราะในวันที่ 7 ธันวาคม ปี 1941 ญี่ปุ่นได้บุกเข้าโจมตีอ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์จนทำให้อเมริกาตกเป็นรอง และต้องเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่ 2 อย่างเป็นทางการ เลยหันมาทุ่มทุนให้ความสำคัญกับการพัฒนาการสร้างระเบิดนิวเคลียร์มาเป็นอันดับแรก เดือนกันยายนปี 1942 กองทัพอเมริกาได้เริ่มต้นโครงการแมนฮัตตัน ซึ่งเป็นโครงการลับที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา โดยมีเป้าหมายสูงสุด เพื่อสร้างระเบิดนิวเคลียร์ให้สำเร็จก่อนที่นาซีเยอรมันจะทำได้ ภายใต้การนำของพลเอกเลสกี้กรอฟ แล้วเลือก Oppenheimer เป็นผู้อำนวยการศูนย์ลอสอาลามอสซึ่งเป็นศูนย์กลาง ในการออกแบบสร้างระเบิดนิวเคลียร์ โดยได้ระดมนักวิทยาศาสตร์และวิศวกรระดับหัวกะทิมากมาย พร้อมครอบครัวให้ย้ายมาอยู่ในเมืองลับแห่งนี้ ภายใต้การรักษาความลับขั้นสูงสุด ทำให้ Oppenheimer ไม่ได้เป็นแค่นักวิทยาศาสตร์อีกต่อไปแล้ว แต่เขากลายเป็นผู้นำที่สร้างอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในโลก ซึ่งจะเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ไปตลอดกาล มหัศจรรย์ระเบิดนิวเคลียร์ ปกติแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนโลกของเราจะประกอบไปด้วยหน่วยที่เล็กที่สุด เรียกว่าอะตอม โดยที่แต่ละอะตอมจะมีแกนกลาง ซึ่งประกอบไปด้วยโปรตอนที่มีประจุบวก กับนิวตรอนที่มีความเป็นกลางทางไฟฟ้า อัดแน่นกันอยู่ตรงกลาง เรียกว่านิวเคลียส ซึ่งถูกล้อมรอบด้วยกลุ่มหมอกของอิเล็กตรอนที่มีประจุลบวิ่งวนอยู่โดยรอบ หลักการสำคัญของระเบิดนิวเคลียร์คือฟิชชันซึ่งใช้นิวตรอน ในการแบ่งแยกนิวเคลียสของแร่ยูเรเนียมหรือพลูโตเนียมออกจากกัน ซึ่งจะทำให้มวลหายไปเล็กน้อย และเปลี่ยนเป็นพลังงานมหาศาลแทน เรียกว่าฟิชชัน แล้วมันยังปล่อยนิวตรอนอิสระออกมาอีก 3 ตัว ซึ่งจะไปชนกับนิวเคลียสอื่นๆได้อีก ทำให้เกิดการแตกตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง สร้างปฏิกิริยาแบบลูกโซ่ หรือ Nuclear Chain Reaction แล้วสามารถปลดปล่อยพลังงานอันมหาศาลในเวลาแค่เสี้ยววินาที แต่การสร้างระเบิดนิวเคลียร์นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับ เพราะมีความท้าทายในด้านวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมมากมายซ่อนอยู่ เนื่องจากวัตถุดิบหลักที่ใช้ในการทำระเบิดนิวเคลียร์คือแร่ยูเรเนียมและพลูโตเนียม แต่แร่ยูเรเนียมตามธรรมชาตินั้น มีส่วนประกอบที่เป็นแร่ยูเรเนียม 238 อยู่ประมาณ 99.3% ซึ่งไม่เหมาะกับการทำระเบิด ส่วนแร่ยูเรเนียม 235 ที่สามารถแตกตัวได้ง่ายและใช้ทำระเบิดได้ มีเพียงแค่ 0.7% เท่านั้น ซึ่งการจะแยกแร่ยูเรเนียม 235 ออกมา เป็นงานที่ยากสุดๆ ส่วนแร่พลูโตเนียมเป็นสารที่ไม่มีตามธรรมชาติ ต้องผลิตขึ้นโดยใช้เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ ทำให้การสร้างระเบิดนิวเคลียร์ต้องแก้ปัญหามากมายไปพร้อมๆกัน กระจายไปอยู่ทั่วอเมริกาดังนี้ 1. การสกัดแร่ยูเรเนียม 235 เกิดขึ้นที่โอ๊กริดจ์รัฐเทนเนสซี โดยต้องสร้างโรงงานขนาดยักษ์เพื่อแยกแร่ยูเรเนียม 235 โดยใช้เทคนิคพิเศษ ซึ่งเป็นกระบวนการที่ลึกลับซับซ้อนสุดๆ และสิ้นเปลืองมาก ต้องใช้พลังงานไฟฟ้าปริมาณมหาศาล พอๆที่จะใช้กับเมืองขนาดใหญ่ทั้งเมืองได้เลย 2. การผลิตแร่พลูโตเนียม เกิดขึ้นที่ฮันฟอร์ด รัฐวอชิงตัน ซึ่งได้สร้างเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาดใหญ่ขึ้น เพื่อผลิตแร่พลูโตเนียม 3. การออกแบบระเบิดนิวเคลียร์ เกิดขึ้นที่ลอสอาลามอส Oppenheimer ต้องเจอกับปัญหาที่ใหญ่สุดๆ เพราะไม่รู้ว่าจะออกแบบระเบิดนิวเคลียร์ให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ที่สมบูรณ์ขึ้นได้ยังไง เนื่องจากระเบิดนิวเคลียร์จะทำงานได้ก็ต่อเมื่อต้องใช้แร่ยูเรเนียมหรือพลูโตเนียมมารวมตัวกัน ในปริมาณที่เรียกว่ามวลวิกฤต จึงจะเกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ที่ไม่สามารถหยุดได้ แต่การนำมวลวิกฤตมารวมตัวกัน ต้องทำด้วยความแม่นยำสูงและรวดเร็วมากๆ ไม่งั้นอาจทำให้ระเบิดลั่นทำงานก่อนกำหนด หรืออาจทำให้ระเบิดด้าน ไม่ทำงานเอาดื้อๆซะเลย Oppenheimer ตัดสินใจออกแบบระเบิดมา2แบบ ซึ่งแตกต่างกัน เพื่อกันเหนียวเอาไว้ก่อนเลย แบบแรกคือ Little Boy ใช้ยูเรเนียม 235 มาออกแบบเหมือนระบบของปืนใหญ่ โดยใช้วัตถุระเบิดธรรมดาจุดระเบิด เพื่อยิงชิ้นส่วนของยูเรเนียมชิ้นหนึ่งให้พุ่งเข้าไปชนกับอีกชิ้น อย่างรวดเร็วทำให้เกิดมวลวิกฤตและปฏิกิริยาลูกโซ่ แบบที่ 2 คือ Fat Man ใช้พลูโตเนียมมาออกแบบด้วยการบีบอัดตัว โดยใช้วัตถุระเบิดเรียงเป็นวงกลมแบบ 360 องศา รอบแกนพลูโตเนียมทรงกลม แล้วจุดระเบิดพร้อมกันแบบรอบด้าน เพื่อบีบอัดแกนพลูโตเนียม ให้แน่นขึ้นจนถึงจุดวิกฤต การออกแบบชนิดนี้ยุ่งยากกว่าและซับซ้อนกว่าเยอะ เพราะต้องใช้เทคโนโลยีการจุดระเบิดพร้อมกันหลายจุดอย่างแม่นยำ แม้จะมีการคำนวณทางทฤษฎีกันมาเป็นอย่างดีแล้ว สุดท้ายไม่มีใครรู้เลยว่าระเบิดจะทำงานจริงๆไหม ทำให้ Oppenheimer จัดการทดสอบระเบิดแบบแฟตแมนซึ่งมีความซับซ้อนมากกว่าขึ้นเป็นครั้งแรก ที่ทะเลทรายอาลาโมโกดอร์รัฐนิวเม็กซิโก โดยใช้ชื่อรหัสว่า Trinity ระเบิดถูกติดตั้งบนหอคอยเหล็กสูง 30 เมตร เช้าวันที่ 16 กรกฎาคม ปี 1945 เวลา 5:29 น.เกิดแสงสว่างเจิดจ้าซะยิ่งกว่าดวงอาทิตย์ ปรากฏขึ้นกลางทะเลทราย ตามมาด้วยลูกไฟขนาดมหึมา และคลื่นกระแทกที่รุนแรง ซึ่งรู้สึกได้ไกลถึง 160 กิโลเมตร ก่อนที่จะกลายเป็นลูกเห็บขนาดยักษ์ลอยขึ้นไปในอากาศสูง 12 กิโลเมตร ระเบิดแฟตแมนมีพลังทำลายล้างเทียบเท่ากับระเบิด TNT มากถึง 20,000 ตัน ทำให้ทุกคนต้องตกตะลึงไปตามๆกัน เพราะมันทรงพลังเหนือความคาดหมายซะอีก จนทำให้ Oppenheimer ได้รับฉายาว่าบิดาแห่งระเบิดนิวเคลียร์ ความสำเร็จทางวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมอันยิ่งใหญ่นี้กลับทำให้ Oppenheimer รู้สึกกังวลมาก จนเผลอพูดออกมาว่า โลกจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป เพียง 3 สัปดาห์หลังการทดสอบ ระเบิด 2 ลูก ทั้ง Little Boy และ Fat Man ก็พร้อมเพื่อจะถูกนำไปใช้เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์โลกตลอดกาล ผลกระทบของระเบิดนิวเคลียร์ เช้าวันที่ 6 สิงหาคม ปี 1945 เครื่องบินทิ้งระเบิด B-29 ออกเดินทางจากเกาะทีเนียน พร้อมกับระเบิด Little Boy ไปยังเป้าหมายที่เมืองฮิโรชิมา ซึ่งเป็นเมืองอุตสาหกรรม และเป็นที่ตั้งของกองบัญชาการทหารทางตอนใต้ของญี่ปุ่น ซึ่งมีคนอาศัยอยู่ประมาณ 350,000 คน เวลา 8:15 น. Little Boy ถูกปล่อยจากความสูง 9.5 กิโลเมตร และจุดระเบิดที่ระดับความสูง 600 เมตรเหนือเมือง จนเกิดแสงสว่างเจิดจ้าซะยิ่งกว่าดวงอาทิตย์ และคลื่นความร้อนมหาศาลได้แผ่กระจายไปทั่ว ในวันที่ 9 สิงหาคม เพียง 3 วันหลังเหตุการณ์ฮิโรชิมา เครื่องบิน B-29 อีกลำ บินตรงไปยังเมืองโคกุระ พร้อมกับระเบิดแฟตแมน แต่เนื่องจากสภาพอากาศไม่ดี จึงเปลี่ยนเป้าหมายไปลงที่นางาซากิแทน แฟตแมนระเบิดที่เหนือเมืองนางาซากิ เวลา 11 นาฬิกา ในวันที่ 15 สิงหาคม ปี 1945 จักรพรรดิฮิโรชิโตะประกาศยอมแพ้อย่างเป็นทางการ วันที่ 22 กันยา ปี 1945 ญี่ปุ่นได้ลงนามในสนธิสัญญายอมแพ้อย่างเป็นทางการ บนเรือรบ USS Missouri ในอ่าวโตเกียว เพื่อถือเป็นการสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 Oppenheimer รู้สึกผิดและทรมานกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นตามมาตลอดชีวิตที่เหลือ แล้วพยายามเตือนโลกให้เห็นถึงอันตรายของระเบิดนิวเคลียร์ และต่อสู้เพื่อควบคุมอาวุธนิวเคลียร์ระหว่างประเทศ แม้สงครามโลกครั้งที่ 2 จะจบลงแล้ว แต่เรื่องของนิวเคลียร์นั้นยังไม่จบ เพราะมันทำให้โลกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แล้วเข้าสู่ยุคใหม่ ซึ่งเป็นยุคของสงครามนิวเคลียร์ ที่อเมริกาและโซเวียตตั้งแข่งกันขึ้นเป็นผู้นำโลก และแข่งกันพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์มาถึงทุกวันนี้ รัสเซียมีขีปนาวุธข้ามทวีป หรือ ICBM อย่างซาแมต ที่ติดหัวรบนิวเคลียร์ที่ร้ายแรงที่สุดในโลก ส่วนอเมริกาก็มีขีปนาวุธข้ามทวีปอย่างมินิทแมน 3 ที่ติดหัวรบนิวเคลียร์มากอยู่เป็นขโยงถึง 450 ลูก ซึ่งพร้อมจะยิงถล่มบนโลกที่ไหนก็ได้ ภายในระยะเวลาไม่กี่นาที เหมือนที่พี่เคยเล่าให้ฟังในคลิปด้านบน เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของพลังอำนาจ ซึ่งใช้ขู่กันไปขู่กันมา เหมือนที่เราเห็นกันในข่าวบ่อยๆ จนไม่รู้ว่าเขาจะเผลอกดปุ่มถล่มกันจริงๆ แล้วพวกเราต้องไปเกิดใหม่พร้อมๆกันเมื่อไหร่ครับ คุณคิดยังไงกับ Oppenheimer อัจฉริยะผู้สร้างระเบิดนิวเคลียร์ในคลิปนี้ ช่วยคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังบ้าง ถ้าชอบช่วยกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนคุณดูด้วยกัน แล้วกด subscribe และสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนพบกันใหม่ พี่เจจาก DedTongDon สวัสดีครับ